สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของคลิปข่าวที่ว่าปลัดแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับราชการเนี่ย มีการดื่มเหล้ากันในสถานที่ราชการนะครับแล้วก็ในเวลาราชการด้วยนะครับซึ่งมีผู้ถ่ายคลิปแล้วก็นำมาเผยแพร่นะครับก็เป็นข่าวกัน แทบจะทุกช่องนะครับแล้วก็ได้ข่าวมาว่ามีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะครับแล้วก็ มีคำอธิบายมาว่า ภาพที่ถ่ายติดนะครับซึ่งมีขวดเหล้า โซดาแล้วก็กระติกน้ำแข็งมีขวดการดื่มกินอะไรต่างๆเนี่ย ขวดที่เห็นนะครับน้ำในขวดเหล้านั้น เป็นน้ำปลานะครับแล้วก็ โซดาแล้วก็น้ำแข็งอะไรต่างๆเนี่ยก็เอาไปชงน้ำหวานนะครับซึ่งก็ รับฟังไปนะครับใครจะเชื่อยังไงก็ตามแต่นะครับ ขนาด เฮโรอีนยังกลายเป็นแป้งมันได้นะครับแล้วก็นาฬิกายังยืมเพื่อนได้เลยนะครับ น้ำในขวดเหล้า ทำไมจะกลายเป็นน้ำปลาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ฟังคำๆไว้นะครับแต่ ในเรื่องนี้นะครับมี กฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับว่าการดื่มเหล้าในสถานที่ราชการเนี่ย มีความผิดนะครับ มีโทษจำคุกแล้วก็ โทษปรับด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผิดยังไงนะครับ สำหรับความผิดที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับก็คือผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับปีพ.ศ. 2551 นะครับ ซึ่งจะผิดในมาตรา 31 นะครับมาตรา 31 นี้เขียนไว้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาตรา 31 ห้ามมิให้ผู้ใดนะครับบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่หรือบริเวณดังต่อไปนี้นะครับก็มีอยู่ 7 กรณีนะครับก็คือ 1. วัดหรือสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับเว้นแต่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนา นะครับ 2. สถานบริการสาธารณสุขนะครับก็อย่างเช่นสถานพยาบาลตามกฎหมายนะครับก็ คือโรงพยาบาลต่างๆนะครับแล้วก็ร้านขายยาตามกฎหมายว่าด้วยร้านขายยานะครับ ยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคลอันนี้ดื่มได้นะครับแต่สถานที่ทั่วไปในโรงพยาบาลหรือว่าร้านขายยาเนี่ยห้ามดื่มนะครับกรณีที่3นะครับก็คือเป็นกรณีนี้นะครับ สถานที่ราชการนะครับอันนี้ห้ามดื่มนะครับ ยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เพื่อเป็นที่พักส่วนบุคคลหรือสโมสรหรือว่าการจัดเลี้ยงตามประเพณีนะครับซึ่งตามคลิปข่าวเนี่ย เป็นสถานที่ทำงานชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ใช่การจัดเลี้ยงตามประเพณีด้วยนะครับ เป็นการดื่มในสถานที่ราชการ ชัดเจนนะครับแต่ดื่มอะไรเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกทีนึงนะครับ กรณีที่ 4 นะครับ สถานศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยสถานศึกษาแห่งชาตินะครับ อันนี้ก็ห้ามดื่มนะครับ กรณีที่ 5 นะครับ สถานีบริการน้ำมันนะครับ ก็คือปั๊มน้ำมันต่างๆ บริเวณนี้ก็ห้ามดื่มเหล้านะครับ ห้ามดื่มสุรา กรณีที่ 6 นะครับ สวนสาธารณะนะครับ ของทางราชการจัดไว้นะครับ เพื่อพักผ่อนสำหรับประชาชนนะครับ อันนี้ก็ห้ามดื่มนะครับ 7 นะครับ สถานที่อื่นที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดนะครับ อันนี้ในเมื่อกฎหมายห้ามแล้วนะครับ ยังฝ่าฝืนเนี่ยก็ต้องมีบทลงโทษนะครับ ซึ่งบทลงโทษเนี่ย ก็จะบัญญัติไว้ในมาตรา 42 นะครับ ก็คือผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 11 ก็คือมาตรา 31 นะครับ ก็คือมาตราเมื่อกี้นะครับที่บอกไป ก็ต้องระวังโทษนะครับ จำคุก ไม่เกิน 6 เดือนนะครับ หรือปรับนะครับ ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ทั้งจำทั้งปรับก็คืออาจจะทั้งจำคุกแล้วก็ปรับด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเพราะด้วยเหตุนี้นะครับ ทำให้เหล้าในขวดกลายเป็นน้ำปลานะครับ เพราะว่านอกจากจะผิดวินัย ของทางราชการแล้วนะครับ ยังผิดกฎหมายด้วยนะครับ ซึ่งโทษก็ไม่ใช่เบานะครับ กรณีนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ย อาจจะทำผิดได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในการดื่มสุราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ ก็ไม่ควรดื่มในสถานที่ที่เขาห้ามนะครับ หรือว่าดื่มในเวลางานนะครับ ถึงเป็นลูกจ้างการไปดื่มสุราในเวลางานเนี่ยแน่นอนก็มีความผิดนะครับ ถือเป็นความผิดร้ายแรงด้วยซ้ำนะครับ ก็มีสิทธิ์ถูกเลิกจ้างได้เลย ดังนั้นเนี่ย กรณีของราชการนะครับ ถ้า มีการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการดื่มแอลกอฮอล์จริงนะครับ นอกจากจะมีความผิดทางอาญาแล้วเนี่ยก็ต้องไปติดตามนะครับ ว่าความผิดทางวินัยเนี่ยจะถูก ลงโทษหรือว่าดำเนินการขนาดไหนนะครับ ซึ่งผู้ที่ทำผิดนะครับ เป็นถึงหัวหน้านะครับ แทนที่จะ ปฏิบัติเป็นแบบอย่างแก่ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ กลับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ พาผู้บังคับบัญชาเนี่ยทำผิดกฎหมายเสียเองนะครับ โทษก็น่าจะรุนแรงนะครับ อันนี้สำหรับกรณีว่าเขาทำผิดนะครับ แต่ถ้า ไม่ได้ทำผิดจริงๆนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ แต่ การที่มี องค์ประกอบนะครับ กระติกน้ำแข็งแล้วก็ โซดาขวดเหล้าวางอยู่มีการดื่มกิน ซึ่งทุกคนเห็นทุกคนก็ต้องเข้าใจผิดได้นะครับ อันนี้ก็ฝากทำความเข้าใจกันด้วย แล้วก็ ดูคลิปข่าวแล้วนะครับ ก็ มาดูข้อกฎหมายดูตนเองนะครับ เพื่อตนเราจะได้ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด เหมือนอย่างที่เป็นในข่าวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ